บ้านเราเนี่ยอยู่ริมน้ำริมคลอง ก็น่าจะทำเป็นแหล่งพักผ่อนของนักท่องเที่ยวได้นะครับ ก็เลยชอบที่จะทำงานบริการตรงนั้น แต่ก็เปลี่ยนจากบริการที่นั่นมาเป็นรูปแบบโฮมสเตย์แทน
ประสบการณ์จากการทำงานบริการในรีสอร์ทมาหลายปี ทำให้ทวีโชค ขุนฤทธิ์ปิ๊งไอเดียเปิดโฮมสเตย์เล็กๆ ภายในพื้นที่พักอาศัยของตนเอง ชื่อยอดไม้โฮมสเตย์@ปากประพัทลุง ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 63 หมู่ 11 ตำบลลำปำ อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง โดยนายทวีโชค ขุนฤทธิ์บอกว่า บริบทพื้นที่บ้านพักที่ติดคลองปากประ ซึ่งเป็นคลองชื่อดัง มีทั้งแสงแรกและยอยักษ์เป็นทิวแถวยาว คือต้นทุนที่มีอยู่แล้ว ตนแค่เติมไอเดียและลองเปิดรับนักท่องเที่ยว ปรากฏว่ามีคนสนใจเข้ามาพัก แม้ไม่มากนักในช่วงแรก แต่ดีกว่าทำงานประจำ เพราะนอกจากมีรายได้แล้ว ตนจะได้อยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวอีกด้วย
ที่นี่ก็จะมียอยักษ์ไว้สำหรับจับปลา ทุกท่านก็จะได้สามารถยกยอ แล้วก็เอาปลาตรงนั้นมาทำอาหารได้ แล้วก็ในน้ำข้างล่างนี้ครับ ก็จะมีกุ้งหอยนะครับ จะมีกุ้งหอย เราสามารถลงไปงม แล้วเอามาประกอบกับพืชผักที่เราปลูกได้ทำอาหารได้ครับ แล้วก็จะมีเรือเล็กๆพาเล่นบริเวณใกล้ๆตลิ่งนะครับ
โดยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพัก นอกจากจะได้ชมความงามของทัศนียภาพริมคลองปากประแล้ว ยังสามารถได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้าน เช่น การปลูกผัก การหาปลา การงมหอย ซึ่งทั้งหมดนั้นสามารถนำมาทำเป็นอาหารเพื่อรับประทานได้อีกด้วย
ในส่วนของการปรุงนะครับ เราจะอยู่เป็นลูกมือให้แนะนำตลอดในการปรุงนะครับ หรือท่านต้องการแบบร่วมมือร่วมแบบทำบางเล็กบางอย่างก็ได้ครับ
นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมสันทนาการอื่นๆ เช่น พายเรือคายัก ปิ้งย่างรอบกองไฟ ยกยอยักษ์ ชมแสงแรกยามเช้า และเลือกซื้อสินค้าในชุมชน ที่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มที่เข้ามาพัก
ครับที่นี่เป็นโฮมสเตย์เล็กๆครับ ไม่ใหญ่มาก มีห้องพัก2ห้องนะครับ มีอยู่ที่ริมน้ำ แล้วก็มีอยู่ที่บนตัวของอาคารของบ้านของเราเองนะครับ แล้วก็สามารถรองรับคนที่จะมาพักได้ไม่เกิน10ท่านครับ
โดยที่ยอดไม้โฮมสเตย์@ปากประพัทลุง มีห้องพักจำนวน 2 ห้อง แยกเป็นบนเรือนใหญ่ 1 ห้อง เรือนยอยักษ์ 1 ห้อง รองรับลูกค้าเป็นหมู่คณะได้ไม่เกิน 10 คน ราคาเป็นกันเอง ซึ่งใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่คุณทวีโชคโดยตรง
ครับ ก็ยินดีเป็นอย่างมากเลยครับ ท่านจะได้ประสบการณ์ ไม่เหมือนที่อื่นที่ท่านเคยเจอมา หมายถึงว่าเราได้ลงไปในน้ำไปงมหอยกันจริงๆแล้วเราได้ยกจริงๆได้ยกจริงๆนะครับ ได้ทำอาหารจริงๆนะครับนี่ครับและได้บรรยากาศที่เป็นธรรมชาติจริงๆครับ ครับติดต่อได้ที่ 085-426-2675 นะครับหรือว่า Facebook ผรส.ทวีโชคขุนฤทธิ์
นนท์ประวิทย์แก้วนุ่ม อบจ.พาตะลุย และทีมงานประชาสัมพันธ์ อบจ.พัทลุง รายงาน
หลังจากนี้ไปถ้าท่านต้องการเข้ามาเยี่ยมชมเข้าพักที่โฮมสเตย์นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่บ้านเลขที่ 63 หมู่ 11 ตำบลลำปำ อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุงครับ แล้วก็ที่เบอร์โทรติดต่อ 085-426-2675 หรือ Facebook ผรส.ทวีโชค ขุนฤทธิ์ แล้วก็ท่านสามารถจะเข้า Google Map นะครับ Google Map แล้วก็ตั้ง GPS มาได้เลยครับ พิมพ์ว่ายอดไม้โฮมสเตย์ครับผม